สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องมื้อนี้นะผมคู่กรุงครับทีมงานไทยอีสานบ้านเฮาครับกสิพาพี่น้องนำเขาไปเบิ่งนำลงไปเบิ่งครับบรรยากาศการยกย่อครับยกย่อสองขาอยู่ข้างล่างเลยพี่น้องเด้อนะครับลงไปเบิ่งนะครับทางเซียนหนิงนะครับเซียนยอกับทีมงานเพิ่นมานะครับเอ่อเพิ่นยกได้โดนเติบแล้วล่ะไปเบิ่งผลงานนำครับเพิ่นได้หลายส่ำใดครับพี่น้องเอาไป เบิ่งนำกันครับ เอาฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นำเลยนะครับเด้อนะครับเข้ามาแล้วนะครับ เพิ่นได้หลายส่ำใดเขาไปเบิ่งกันครับพี่น้อง อ้าสิเต็มถังเลยนะ เอาผลงาน ผลงานเพิ่นครับ ปึ๊บ ลงยากจักหน่อยครับเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วพี่น้องทางประตูเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ปรับปรุงซ่อมแซมครับมื้อนี้ มารอบนี้ปีนี้ครับ นี่ครับผลงานครับ พอได้อยู่ได้กินว่าซั่นว่า เอาได้หลายหลายก็เทเอาพุ่นนะ <laughs> เกือบเต็มถัง โอ้ปลาครับ งามดีเนาะปลาขาว ปลาขาวสอยปลากุ้ยล่ามปลา ตัวใหญ่ๆเห็นปลาหยังครับนี่
ไอ้อีหุ่นบอก
นี่แม่
จังหวะมันมาใหม่ได้ป่าเนี่ย
เอิ้นปลา เอิ้นปลาหยังล่ะ
คือปลาสูตรมันบ่แม่นปลาสูตร
บ่แม่นเนาะ
มันว่าปลาขาวนะว่าซั่น
โอ้คือตัวใหญ่แท้ โอ้จักปลาหยังคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องไผฮู้ <laughs> เออเอา ลุ้นกันครับสิเป็นจั่งใด บรรยากาศ การยกย่อครับยกยอสองขาหน้าประตู
เอ้ยเฮีย
ระบายน้ำสามพราวครับเอา โอ้ยปลาตัวนี้ไหม ปื๊ดบาทนี้ครับพี่น้อง ตัวใหญ่แห้งเถอะ ตะเพียนบ่ตะเพียนกับปลาสร้อย <laughs> โอ้บาทนี้ครับงามงามงามพี่น้อง
ฮะ เอาก็ไม่
<laughs>
ยอดให้แม่นี่ได้ห่างกันอยู่
บาทเดียวครับพี่น้อง
ไปเมื่อทันละ
เขาอยู่พี่น้องเขาอยู่
ยับขึ้นมาเพีย นั่งให้มันได้ตัว
แต่นั่งบ่ได้ก็จะไปน้ำน้ำมาแล้วไปนั่งบ่ได้
ตะลอยตะลอย
สวดสวดพี่น้องเนาะ ไปอยู่ครับเออจังสิเนี่ย สวยสวยสวย อึบอึบมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ยกยอสองขาครับพี่น้องมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ครับ เอา อุ้ยอุ้ย ว่ามาท่านเกียบได้อยู่เอา <laughs> อึบอึบอึบหมานแต่อยู่ผู้เดียวเพิ่นว่าทางเพิ่น <laughs> เอออุ้ย บ่เหลือจักตัว ดู ถือบักหลายตัวเลยพี่น้องเป็นสิบพุ่นเด้เมื่อกี้นี่ เออยกขึ้นดงออกเด้งออกเบิดครับว่ามันเล่นเด้งดึง เออ เอาเอาไม่นะมันยังบ่ทันรู้จักจังหวะว่าซั่นว่า ลงมา ลง ลงมาใหม่ครับพี่น้อง ยังบ่ทันรู้จักจังหวะ เออเด้งดึงโลดว่าซั่นว่า เบิ่งเพิ่นสิยกเบิ่งเพิ่นสิเข้าบ่พี่น้อง บัดนี้บ่เข้าครับเมื่อกี้เข้าอยู่ มาลุ้นทางนี้กันต่อครับพี่น้อง สวดบ่ทางนี้สวดครับพี่น้องสวดที่เก่าครับนี่ครับ โอ้ตัวเป็นไงเลยทั้งหมด ปลาอิหยังล่ะมันตัวใหญ่เลย ปลาขาวอิหยังบ่พี่น้องตัวใหญ่ใหญ่ นั่นพุ่นล่ะครับ ตัวใหญ่แห้งครับ ตัวเดียวกับตัวใหญ่อยู่ ผู้เดียวน่ะปิ้งกินกับข้าวเหนียวอิ่มพุ่นล่ะครับ ตัวใหญ่แห้งเนาะ ยึบมาอีกหนึ่งตัว อ๋อถือว่าหมานเด้อพี่น้องถือว่าหมานเยอะ